สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กศุภาวดี แสงแก้ว ป.6 เลขที่ 19 ค่ะ วันนี้จะมาอ่านภาษาพาทีบทที่ 3 เรื่องอ่านป้ายได้สาระ บึน เสียงเครื่องยนต์ดังแล้วเงียบไป บึน บึน เสียงเร่งเครื่องยนต์อย่างแรงแล้วผ่อนคันเร่ง คราวนี้เครื่องยนต์ยังคงดังเบาๆ ต่อเนื่อง พร้อมที่จะใช้งาน นี่แหละครับ งานประจำทุกเช้าของคุณพ่อกับผมสองคนพ่อลูก พ่อไม่ใช่ ขออภัยค่ะ คุณพ่อไม่ใช่ช่างซ่อมเครื่องยนต์ แต่พอจะมีความรู้อยู่บ้าง ส่วนผมมาคอยเป็นลูกมือครับ เจ้าโกร่ง รถยนต์กระบะคันนี้เป็นสมบัติของคุณปู่ยกให้คุณพ่อของผม หลังจากท่านเกษียณอายุราชการ ถ้านับอายุจริงๆ เจ้าโกร่งแก่กว่าผมหลายปีครับ สภาพรถจึงเก่า แต่ถึงจะเก่าจะแก่อย่างไร เจ้าโกร่งก็ยังมีสิ่งทันสมัยเป็นสติกเกอร์รูปหัวใจสีชมพูมีข้อความ รักเมืองไทยร่วมใจทำดี ที่ติดที่รถให้เห็นเด่นสะดุดตาเชียวครับ คุณพ่อเจ้าโกร่งเป็นพาหนะคู่ชีพไปทำงานให้ความรู้แก่เกษตรกร ในการประกอบอาชีพทำนาทำไร่ทำสวน ซึ่งคุณพ่อเคยเล่าว่าได้น้อมนับขอไปได้น้อม ได้น้อมนำแนวพระราชดำริ แนวพระราชดำเนินขออภัยแนวพระราชดำริการเกษตร ขออภัยค่ะ ขออภัยค่ะ พระราชดำริการเกษตรรุ่นใหม่มาอบรมเกษตรกรให้ทำเกษตรบนพื้นที่ความพอเพียงพึ่งพาตนเอง และคำนึงถึงสภาวะแวดล้อม บางทีก็ใช้เจ้าโกร่งบรรทุกสารพัดอย่างเช่น ต้นกล้าปุ๋ยดินเครื่องมือทางการเกษตร เกษตรกรที่นี่มีความพร้อมที่จะพัฒนาการทำงานของคุณพ่อไม่ได้คำนึงถึงวันหยุด บางครั้งเกิดปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมศัตรูพืชระบาด คุณพ่อจะรีบเร่งไปช่วยเหลือทันที แก้ไขปัญหาเท่านั้นที่จะทำได้ไปก่อน บ่อยครั้งจนชินตา ที่ผมเห็นคุณพ่อลงจากรถอย่างหมดแรง ผมเข้าไปช่วยรับกระเป๋าเอกสาร คุณพ่อก็บอกว่า ถือให้ดีอย่าทำหล่น ในนั้นมีโครงการต้องพัฒนาอยู่หลายโครงการ ทำให้ผมเข้าใจว่าไม่ใช่เรื่องแต่นักเรียนเท่านั้นที่ทำโครงการ ผู้ใหญ่ก็ต้องทำเหมือนกัน วันนี้คุณพ่อขับรถเจ้าโกร่งพาผม น้องแป้งหอมและคุณแม่เดินทางไกลไปชมงาน ขอไปค่ะมหขอไปค่ะ ไปชมงาน มหกรรมยานยนต์ที่ศูนย์แสดงสินค้า คราวนี้คุณปู่ไปด้วยท่านบอกว่าจะไปช่วยดูรถ เส้นทางออกจากหมู่บ้านเป็นถนนดินแคบๆ ข้างทางเป็นคูน้ำเล็กๆ ที่มีน้ำเอ่อล้นตลอดทั้งปี ท่อยาวขนานไปกับถนนของหมู่บ้านจนถึงถนนใหญ่ระหว่างที่เดินทางจะไม่นั่งเฉยๆ จะชวนกันอ่านเลขป้ายทะเบียนรถคันหน้าบ้าง บวกเลขทะเบียนรถบ้าง ถอดรหัสตัวพยัญชนะหน้าตัวเลขทะเบียนป้ายบ้าง ว่าอ่านอย่างไร เป็นพยัญชนะตัวที่เท่าไหร่ พอเบื่อก็พากันอ่านป้ายตามเส้นทางที่ผ่านมา ระวังรถสวน เสียงแป้งหอมอ่าน แล้วต่อด้วยคำถามที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบ หมู่บ้านของเรามีการทำงานหลายอย่าง ทำไมต้องระวังแต่รถของชาวสวนล่ะคะ คุณแม่ต้องทำหน้าที่อธิบาย คุณพ่อครับ ขับรถให้เร็วกว่านี้เถอะครับ มีป้ายบอกขับช้าช้า ป้ายเตือนให้ขับรถช้าช้าเพราะมีอันตราย จะได้หยุดรถได้ทัน ถ้าขับรถเร็วหยุดรถไม่ทันจะเกิดอันตราย คุณพ่ออธิบายซึ่งผมก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ แล้วก็เข้าใจเมื่อเห็นคุณพ่อขับรถช้าๆ หลบก้อนหินก้อนใหญ่เหล่านั้นที่หล่นขวางทางอย่างระมัดระวัง ก้อนหินนี่ขอไปค่ะ ก้อนหินนี่เองคืออันตราย ถ้ารถมาเร็วๆหักหลบไม่ทัน อาจเกิดอุบัติเหตุได้ คิดแล้วหวาดเสียว คุณพ่อขับรถมาถึงทางแยกถนนใหญ่มีสัญญาณไฟแดงทำให้ต้องหยุดรถอยู่นาน คุณปู่ครับ คุณปู่สังเกตเหมือนผมไหมครับ ทางแยกสามเส้นนี้มีไฟแดงขึ้น รถติดทุกทางเลยครับ เขาไม่น่ามีไฟแดงเลยครับ รถจะได้ไม่ติด ผมพูดไปมองไฟแดง ไม่ใช่อย่างนั้นแหลมเอ๊ย คุณปู่ทวง เขามีไฟแดงเอาไว้ห้ามไม่ให้วิ่งมาตรงทางแยกพร้อม ๆ กัน เป็นการป้องกันเกิดอุบัติเหตุ และเปิดไฟเขียวเฉพาะทางที่ให้รถวิ่งสลับกันไป อุบัติเหตุก็ไม่เกิด เอ ถ้าคิดอย่างนี้ โตไปแหลมจะขับรถได้ไหมนี่ คุณปู่เป็นกังวล เมาไม่ขับ คราวนี้ผมอ่านในใจแล้วครับ ผมว่าป้ายข้อความนี้ปริศนา ผมไม่เข้าใจ เมาอะไร เมาจากการดื่มสุราอย่างเดียวหรือหมายรวมเมาอย่างอื่นด้วย เช่น เมาจากการเสพสิ่งเสพติด เมาใจ แต่ผมคิดว่าไม่ว่าจะเมาแบบไหนก็ไม่ควรขับรถทั้งนั้นแหละครับ ปัญหาอยู่ที่คนเมา เขาไม่ยอมรับว่าเขาเมา มีแต่คนอื่นบอกว่าเขาเมา การแก้ปัญหาคนอื่นบอกไม่ได้ผลเท่ากับตนเองรู้ปัญหาของตนเอง แล้วจะแก้ปัญหากันให้ลุล่วงได้อย่างไรครับ นี่แหละเป็นปริศนาค้างคาใจผม พี่แหลมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ แป้งหอมถาม ถ้าแป้งหอมอ่านป้ายโรงเรียน ป้ายสถานีตำรวจ หรือป้ายสำนักงานของส่วนราชการนะ จะรู้ได้ว่าเป็นตำบล อำเภอ จังหวัดใด ส่วนป้ายอื่นๆ บอกรายละเอียดไม่ชัดเจน ผมบอกน้องคุณพ่อขับรถด้วยความระมัดระวังมากขึ้น เมื่อวิ่งถึงถนนสี่เส้นสาย ผมสังเกตเห็นว่าคุณพ่อขับรถตามเส้นทางที่บอกไว้บนแผ่นป้ายจราจรสีเขียวที่อยู่บนเหมือนถนน กำลังจะชิดซ้ายตามป้ายสัญลักษณ์ชี้ทางด่วน คุณแม่ส่งเงินให้คุณพ่อเป็นค่าผ่านทาง ไชโย ผมร้องอยู่ในใจพอขึ้นทางด่วน ถนนโล่งมีรถน้อย ผมคิดว่าคุณพ่อคงจะเร่งความเร็วให้รถฉิวปลิวลม แต่คิดผิดครับ ผมเห็นป้ายไฟกระพริบสีเหลืองบอกความเร็วไม่เกิน 80 กิโลต่อชั่วโมง เฮ้อ ผมแอบถอนใจ เพราะรู้ว่าคุณพ่อต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างแน่นอน ขับไวไปวัด ป้ายข้อความท้ายรถวัดคันหนึ่งที่แซงขึ้นมาเหมือนจะสถิคนขับไปทั่ว เรามาถึงสถานที่งานแสดง มหกรรมยานยนต์ ผมรู้สึกเหมือนหลุดโลกพลัดหลงเข้าไปในโลกหนึ่ง ก้าวแรกสัมผัสไอเย็นฉ่ำจนหนาวเยือก แสงสว่างจ้าส่องวูบวาบไปทั้งงาน มองละลานตาพรานพราย เสียงประชาสัมพันธ์เชิญชวนด้วยภาษาไทยสำเนียงใหม่ไม่คุ้นหู เสียงเพลงกระหึ่มโหมมารอบทิศทาง มีบริษัทต่างๆ นำรถยนต์ที่ผลิตในประเทศแล้วนำเข้าจากต่างประเทศมาแสดง ทำให้เห็นความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมยานยนต์ แถมยังมีสาวสวยยืนข้างรถและยิ้มหวานชวนมองทั้งรถทั้งคน คุณปู่และคุณพ่อเดินสอบถามพนักงานขายรถและรับเอกสารแนะนำรถยนต์มาศึกษาโดยคำนึงถึงความจำเป็นในการใช้งาน สมมาตรฐาน ขออภัยค่ะ สมมาตรฐานะของรถ ความเหมาะสมกับรายรับรายจ่าย ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่และยากที่จะค้นคว้าทำ ขออภัยค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่และยากที่จะตัดสินใจ ผมได้แต่ช่วยถือเอกสารให้ และตั้งใจจะนำข้อมูลในเอกสารไปค้นคว้าทำโครงงานเกี่ยวกับรถยนต์ พฤติกรรมการขับรถยนต์ ป้ายข้อความท้ายรถกับความหมาย ป้ายจราจรและป้ายของหน่วยงานต่างๆ ผมมีงานส่งครูแล้วครับ ส่วนคุณปู่และคุณพ่อจะใช้เจ้าโกร่งรถยนต์กระบะคู่ทุกข์คู่ยากของท่านต่อไป หรือซื้อคันใหม่ ผมอาจเดาใจได้ ผมขออภัยค่ะ ผมไม่อาจเดาใจได้ครับ ขอบคุณค่ะ